Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez. Feel the magic in the air. Aïe, aïe, levez les mains en l'air. Allez, allez, allez.
Magic System, Red One, Shaoki.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE .com นะครับ อยู่ในช่วงรีวิวเวลตันนะครับ ก็จะมารีวิวคนนี้ครับ คนที่เห็นไปเมื่อต้นคลิปครับ เดลเปโรครับ ตำแหน่งหลักก็คือ SS นะครับ หน้าต่ำก็จะอยู่ที่ 96 ครับ ไปเล่นปีกขวาก็จะอยู่ที่ 88 นะครับ ปีกซ้ายก็อยู่ที่ 88 เหมือนกันนะครับ ไปเล่นหน้าเป้าก็ได้ครับ 93 เลยนะครับ มาดูประวัติของเขาครับ ในการ์ดนี้อายุ 34 แล้วนะครับ สูงเพียง 173 ครับ ถนัดเท้าขวา โอเวอร์ตันอยู่ที่ 96 หรือว่าตัน 19 ครับ เป็นนักเตะสัญชาติอิตาลีครับ ในการ์ดนี้ก็เล่นให้ยูเวนตุสในลีกกาโชซิเลียอิตาลีครับ เป็นการ์ด Iconic Moment นะครับ ตำนานเหมือนกันครับ การ์ดชมพู เกมรุก 92 ควบคุมบอล 96 เลี้ยงบอล 97 เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 95 ดีหมดเลยครับ ส่งสั้น 88 ส่งยาว 84 จบสกอร์ 95 ลูกนิ่งหรือฟรีคิก 98 นะครับ speed 88 kicking power 92 ตัวใช้ได้ครับ balance ดีมากครับ 96 stamina 88 นะครับ skill ก็มีเยอะมีเยอะมากครับ คนนี้ มีเยอะเลยครับ ใช้กันได้เลยครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็เลยจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Ah ouais, Magic System.
Toujours nous.
Ah, ça change pas.
Ah ouais.
Ah, Shaoki avec Red One. Est-ce que ça marche? Ça va pas.
On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens, seul Predigo.
On vient du ghetto pour aller plus haut avec les magiciens. Oh, oh, oh.